เมื่อนึกถึงสงครามไทยเราแล้ว คุณคงคิดถึงสงครามไทยกับพม่าที่ต่อสู้กันมานานนับร้อยๆปี ที่เราเคยเห็นกันตามภาพยนตร์และละครทีวีต่างๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าไทยเรานั้นเคยประกาศสงครามกับมหาอำนาจอย่างอังกฤษมาแล้ว และไทยเราเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเรา วันนี้ทางเราช่องเขมรัชแนลจะพาคุณไปดูวีรกรรมของคนไทยที่บุกไปยึดเชียงตุงและทั่วรัฐฉานกลับมาเป็นของคนไทยอีกครั้ง พุทธศักราช 2485 จนถึง 2486 ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 หลังจากญี่ปุ่นยึดครองเมืองชายฝั่งของจีนส่วนใหญ่ได้แล้ว ต้องเจอกับปัญหาสงครามจรยุทธ์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอังกฤษและอเมริกาได้ส่งอาวุธให้จีน ผ่านทางอินโดจีน แต่เนื่องจากญี่ปุ่นไม่อยากรบกับอเมริกาจึงต้องกัดฟันรบต่อไปจนกระทั่งอเมริกาประกาศบอยคอตญี่ปุ่น รวมทั้งสั่งปิดคลองปานามา ทำให้ญี่ปุ่นเหมือนถูกรัดคอจึงต้องทำสงครามกับอเมริกา ทั้งๆที่นายพลฮิเดกิโตโจ ผู้นำญี่ปุ่นตอนนั้นจะรู้ว่าด้วยทรัพยากรของญี่ปุ่นตอนนั้นทำสงครามอย่างมากได้เพียงแค่2 ปีเท่านั้น ญี่ปุ่นนำกำลังเข้ายึดเกาะแก่งต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกได้รวดเร็วประดุจลมบ้าหมูเพื่อหาทรัพยากรมาเดินหน้าสงครามต่อไปให้ได้ ตอนนั้นพวกอเมริกาส่งอาวุธให้จีนผ่านทางนิคมฝรั่งเศสในเวียดนาม ญี่ปุ่นจึงเข้ายึดเวียดนามก่อน แต่อเมริกายังแอบส่งอาวุธให้จีนผ่านทางพม่าอีก ทำให้ญี่ปุ่นต้องหาทางยึดพม่าให้ได้ แต่การที่จะอ้อมประเทศไทยไปตีพม่าก็ดูจะสิ้นเปลืองเกินไปเพราะกำลังส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นก็มาขึ้นฝั่งรอที่เวียดนามแล้ว ญี่ปุ่นจึงส่งกำลังขึ้นบกในไทยและบังคับให้ไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น เพื่อเป้าหมายคือต่อสู้กับอังกฤษเจ้าอาณานิคมพม่า เนื่องจากประเทศไทยได้ถูกกดขี่จากพวกฝรั่งนักล่าอาณานิคมมามาก แถมตอนนั้นตั้งแต่เริ่มสงครามมากลุ่มอักษะยังไม่เคยปราชัย จึงตกลงเข้าร่วมกับญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นพันธมิตรกันแล้วญี่ปุ่นส่งกำลังบุกเข้าตีเมืองย่างกุ้งเมืองหลวงของพม่าทันทีส่วนกองทัพไทยตรงขึ้นเหนือเพื่อรบกับจีนหลายๆท่านอาจจะงงว่าพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วทำไมไทยไปรบกับจีนเพราะภูมิภาคแถบนี้พวกฝรั่งไม่ชำนาญการรบจึงทำได้อย่างมากคือติดอาวุธให้ชนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาคริสต์ให้สู้กับญี่ปุ่นส่วนตัวกองทัพหลักถอยไปสมทบกับอินเดียหลังญี่ปุ่นตีเมืองย่างกุ้งแตกอย่างรวดเร็วพวกอังกฤษจึงส่งเมืองต่อให้จีนโดยกองพลที่ 93 และกองพลที่ 96 ต้องเข้ามาควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในรัฐฉานต่อจากอังกฤษเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2485 ประเทศไทยประกาศสงครามกับพันธมิตรโดยอังกฤษรีบประกาศสงครามตอบกลับทันที เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2485 ญี่ปุ่นยึดกรุงย่างกุ้งได้ ทหารอังกฤษถอนตัวจากพม่าไปอินเดีย ต่อมาเมื่อวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2485 ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ เครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นแบบมิตซูบิชิ G32M นากาจิมะจำนวน 21 ลำ เดินทางจากสนามบินลำปางไปทำการทิ้งระเบิดโจมตีเมืองเชียงตุงอย่างรุนแรง ส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจำนวนมาก พลอากาศตรีฟื้นในฐานะผู้บัญชาการกองบินใหญ่ปฐมพายัพจึงได้ตำหนิผู้บัญชาการทหารญี่ปุ่นว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์และเป็นวันทำบุญตามประเพณีของคนภูมิภาคนี้จึงไม่สมควรทำการปฏิบัติการดังกล่าวผู้บัญชาการทหารญี่ปุ่นจึงสั่งให้หยุดการปฏิบัติการและกล่าวคำขอโทษในวันรุ่งขึ้นผู้บัญชาการกองบินใหญ่ปฐมพายัพและผู้บัญชาการทหารญี่ปุ่นได้เดินทางไปสักการะศาลเจ้าพ่อประตูผารวมทั้งกล่าวขอขมาลาโทษในการปฏิบัติการอันโหดร้ายทารุณต่อชาวเชียงตุงโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนในวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2485 ทหารไทยรุกข้ามชายแดนไทยพม่าและบุกอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเมือง 12 ปันนาของจีน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจในความเก่งกาจของทหารไทยที่ไม่มีใครคิดจะพูดถึง เริ่มต้นทหารช่างต้องตัดถนนอย่างยากลำบาก หากใครเคยไปแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่าจะทราบถึงภูมิประเทศเป็นอย่างดี ภูเขาภาคเหนือสูงแค่ไหน เทือกเขาในพม่าจีนสูงกว่า 2-3 เท่าตัว เส้นทางที่ทหารช่างไทยทำไว้กลายเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางจากท่าขี้เหล็กไปถึงเมืองลาตราบจนถึงทุกวันนี้ กระนั้นยังไม่สามารถใช้รถในการลำเลียงได้เพราะเป็นหล่มโคลนมากต้องใช้ม้าวัวควายในการลำเลียงแต่วัวควายกลับติดลมจนล้มตายไปจำนวนมากเลยต้องมาใช้ช้างลำเลียงตลอดเวลาที่ทหารไทยรุกเข้าไปต้องพบการต่อต้านจากทหารจีนอย่างหนักเรารุกผ่านท่าขี้เหล็กไปจนถึงเชียงตุง นครเชียงตุงตั้งอยู่ในวงล้อมของเทือกเขาสูงมีถนนเข้าไปได้เพียงเส้นเดียวที่มาจากแม่สายอังกฤษจึงสร้างปราการแข็งแกร่งติดอาวุธหนักไว้บนดอยเหมยคุมเส้นทางยุทธศาสตร์สายนี้และใช้เป็นที่ตากอากาศของคนอังกฤษด้วยทั้งคุยว่าไม่มีกองทัพใดจะผ่านปราการอันแข็งแกร่งนี้ไปได้ฉะนั้นก่อนที่กองพลที่3จะเคลื่อนไปถึงไทยจึงได้ส่งฝูงบิน10เครื่องไปถล่มปราการบนดอยเหมยเสียก่อนเมื่อวันที่17พฤษภาคมทำให้บางส่วนถูกทำลายทหารจีนขวัญกระเจิงกองทัพพลที่3แบ่งกำลังส่วนหนึ่งอ้อมไปด้านหลังกำหนดตีพร้อมกัน2ด้านแต่การนำปืนใหญ่ขึ้นไปเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเพราะเส้นทางสูงชันม้าไม่มีกำลังจะลากปืนใหญ่ขึ้นไปได้เผอิญทหารที่ไปส่วนใหญ่เป็นคนอีสานผ่านประสบการณ์ทำนามาก่อนเห็นควายที่ชาวบ้านปล่อยไว้ตามยถากรรมจึงไปต้อนมา4ตัวให้ลากปืนใหญ่ขึ้นไปได้2กระบอกพอได้ที่ตั้งเหมาะปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกนั้นก็คำรามใส่ป้อมปราการของอังกฤษจนฝ่ายต่อต้านเงียบเสียงทหารไทยบุกขึ้นไปก็พบทหารจีนถอยไปหมดแล้วทิ้งศพทหารตายเกลื่อนทั้งยังพบทหารไทยหน่วยลาดตระเวนที่ถูกจับขังให้อดอาหารจนผอมโซในที่สุดก็ยึดเชียงตุงได้ในวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2485 เป็นเวลากว่า 80 ปีที่เราเสียเชียงตุงไปในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อกองทัพไทยมาถึงเชียงตุงตอนแรกชาวบ้านต่างเผาบ้านเรือนหนีไปอยู่ในป่ากันหมดเพราะคิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นพอรู้ว่าเป็นทหารไทยก็ตีฆ้องร้องป่าวตะโกนดีใจและรีบต้อนรับอย่างดีหาอาหารมาให้กินตามมีตามเกิดเพราะทหารจีนเผาเชียงตุงไปเกือบหมดทั้งเมืองเหลือแค่ตึก3หลังที่ยังใช้การได้พร้อมปล้นอาหารชาวบ้านส่วนอาหารที่ขนไปไม่ได้ก็เผาทิ้งไม่เหลือแถมยังทำลายกระทั่งครกตำข้าวของชาวบ้านจนหมดวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2485 ทหารไทยเดินขบวนเข้าเชียงตุงอย่างเป็นทางการชาวบ้านที่หนีเข้าป่าไปกลับมารอต้อนรับทหารไทยโดยมีดอกไม้และธูปมอบให้ทหารไทยด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเจ้าบุญลาดณเขมรัฐผู้ครองนครเชียงตุงได้ออกมาต้อนรับทหารไทยและทำพิธีส่งเมืองให้จอมพลผินชุนหวัน ตลอดที่ทหารไทยเข้ามาในเมืองเชียงตุงไม่ได้มีปฏิกิริยาดีใจชัยโยโห่ร้องอะไรนอกจากความสงสารที่มีแก่ชนเชื้อชาติเดียวกันเชื้อสายเดียวกันพูดภาษาเดียวกันนับถือศาสนาและวัฒนธรรมเดียวกันคือคนไทยเขินและคนไทยใหญ่ที่ต้องล้มตายจากสงครามและซากเมืองที่พังพินาศนอกจากนั้นทหารไทยยังอ่อนล้าจากการสู้รบและโรคระบาดโดยเฉพาะมาลาเรียที่ทหาร 25% ของทั้งกองทัพต้องหมดสภาพในการสู้รบจากการติดเชื้อเพื่อปล่อยข่าวลวงจอมพลผินชุนหวันต้องประกาศว่ากองกำลังญี่ปุ่นจะมาสมทบในเร็วๆนี้เพราะรู้กันว่าทหารจีนกลัวทหารญี่ปุ่นและดูเหมือนจะได้ผลทหารจีนถอยร่นไปเรื่อยๆทหารไทยตามตีอย่างไม่ลดละสิ่งที่ยากลำบากกว่าการต่อสู้ก็คือการเดินทางที่ยากลำบากทหารจีนระเบิดสะพานทุกๆแห่งเพื่อสกัดการติดตามแต่การสร้างสะพานขึ้นมาใหม่กลับยากลำบากยิ่งกว่าเพราะฐานสะพานที่อ่อนแอลงทำให้ทหารช่างหลายคนต้องเสียชีวิตและพลัดตกลงไปในหุบเหวและแม่น้ำเวลาพักผ่อนของทหารก็ไม่เต็มที่เนื่องจากถูกรบกวนจากยุงริ้นเลือดไรเมื่อทำการบุกต่อเนื่องจนสามารถครอบครองรัฐฉานได้ทั้งหมดในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2486 ไทยได้สถาปนาดินแดนแห่งนี้ใหม่ว่าสหรัฐไทยเดิมและแต่งตั้งพลตรีผินฉุนหวันดำรงตำแหน่งข้าหลวงพร้อมกับเลื่อนยศขึ้นเป็นพลโทเร่งปรับปรุงบ้านเมืองจัดระเบียบการปกครองรวมทั้งระบบสาธารณสุขและการศึกษาที่ขาดไม่ได้คือนำรัฐนิยมนโยบายด้านสังคมที่สำคัญของจอมพลป.พิบูลสงครามไปปรับปรุงวัฒนธรรมของชาวไทยขืนด้วยซึ่งรัฐบาลไทยรับรองสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยทุกประการธงไตรณรงค์ของเราโบกสะบัดอยู่ที่เชียงตุงนาน3 ปีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอันแสนสั้นที่เราคนไทยคนไทยขืนและคนไทยใหญ่ได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งก่อนจะแยกจากกันตราบจนทุกวันนี้